พระรัศดาธิราชโอรสหน่อพุทธางกูลอายุ5 พรรษาเสวยราช5 เดือน สมเด็จพระชัยราชาธิราช
อืม
จับสำเร็จโทษ แล้วก็ขึ้นครองราชย์พระชัยราชาธิราช ก็เป็นพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยา ที่มีพระสนมเอกชื่อศรีสุดาจันทร์ ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม มีพระโอรส2 องค์คือพระยอดฟ้า กับพระศรีสิน พอสมเด็จพระชัยราชาธิราช สวรรคต พระยอดฟ้าก็ขึ้นครองราชย์พระยอดฟ้าตอนนั้นอายุ11 พรรษา
โอ้ อืม
ยังไม่เป็นนายเลยยังเป็นเด็กชายอยู่ ก็ขึ้นครองราชย์ครองอยุธยาได้1 ปี 2 เดือน อยู่ในกำกับของศรีสุดาจันทร์ ในเอกสารกรมดำรงบอกว่า ถูกปลงพระชนจากคณะขุนนางของกลุ่มขุนนาง
อืม
แต่ว่า ในข่าวลือ ใน fake news เขาบอกว่าขุนวรวงศากับศรีสุดาจันทร์เนี่ย ปลงพระชน คือศรีสุดาจันทร์ฆ่าลูกชายตนเองอันนี้เป็น fake news นะฮะ เมื่อพระยอดฟ้าสิ้นพระชนขุนวรวงศาธิราช กับศรีสุดาจันทร์ก็สำเร็จราชการสืบต่อมา
อืม
อยู่ใน ตำแหน่ง กษัตริย์ ต้องทำความเข้าใจซะก่อน มันเป็นเรื่องซับซ้อน ที่ยืดยาว มันต้องใช้หลักฐานมากแต่จะสรุปโดยย่อนะครับ ศรีสุดาจันทร์ส่วนมากจะเข้าใจผิดว่าเป็นผู้หญิงทั่วๆไป เพราะว่าในสมัยก่อนเคยมีนักเขียนนิยายเขียน เรื่องศรีสุดาจันทร์เนี่ยเป็นผู้หญิงโสเภณีก็ได้เป็นชาวบ้าน แล้วก็ ติดสินบนเที่ยวไปนอนกับ ผู้มีอำนาจเพื่อจะไต่เต้า มีชื่อตัวชื่ออะไรชื่อจันชื่ออีจันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเพ้อฝันเป็นเรื่องจินตนาการใส่ร้ายศรีสุดาจันทร์ของนักเขียนรุ่นหนึ่งนะที่ผ่านมาแล้วนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ศรีสุดาจันทร์เป็นหนึ่งในสนม สี่คน คือพระเจ้าแผ่นดินของอยุธยาเนี่ยถือคติจักรพรรดิราช ต้องมีสนมสี่ทิศ และสนมสี่ทิศเนี่ยต้องมาจาก ธิดาของเจ้าเมืองที่เป็นใหญ่
ทั้ง
ในทิศทั้งสี่
อ่า
ไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดา ต้องเป็นลูกสาวเจ้าเมือง
ครับ
และมีตำแหน่ง อยู่ในกฎมนเทียนบาน ตำแหน่งทั้งสี่เนี่ยผมจะอ่านให้ฟังนะครับ ท้าวอินทรสุเรนท้าวศรีสุดาจันทร์ท้าวอินทรเทวีท้าวศรีจุฬาลักษณ์
อ่า
ด้วยความเข้าใจผิดตำราประวัติศาสตร์ไทยบอกท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นลูกสาว เจ้าทางสุโขทัยเป็นความเข้าใจผิดอาจารย์พิเศษหาหลักฐานมาอธิบายใหม่พิเศษเจียจันพงศ์ผู้เชี่ยวชาญกรมศิลปากรนะครับท้าวศรีจุฬาลักษณ์ไอ้ที่ว่าร้อยกระทงร้อยกระแทงอะไรกันนั่นน่ะ
อ่า
เป็นตำแหน่งสนมเป็นธิดาของเจ้าเมืองสุพรรณภูมินะครับ ท้าวอินทรเทวีกับท้าวอินทรสุเรนเนี่ยเป็นตำแหน่ง ธิดาของเจ้าเมือง นครศรีธรรมราช กับสุโขทัยพวกอินทระเนี่ยมันจะไปทางนั้นนะครับ ศรีสุดาจันทร์
สุดาจันทร์
ต้องเป็นเชื้อสายเจ้าละโวศรีสุดาจันทร์ เขาเป็นสนมเอกหนึ่งในสนมเอก เป็นสนมเอกเพราะที่ว่าสนมเอกเพราะมีโอรส กับพระชัยราชา สนมทั้งสี่เสมอภาคกันแต่ใครก็ตามที่มีโอรส เป็นสนมเอก และสนมเอกนี่แหละจะได้รับการยกย่องเป็นแม่อยู่หัวเมือง เจ้าแม่อยู่หัว แต่เรียกกันภาษามันกลายเรียกภาษาพูดก็เรียกแม่หยัวเมือง
แม่หยัว อืม
คำว่าหยัวนี่ไม่ใช่ยั่ว
ยั่ว
ไม่ใช่แม่ยั่วเมืองไม่ใช่หยัวเนี่ยมีออ่างนำหน้าหรือหอหีบนำหน้า มันกร่อนมาจากเจ้าแม่อยู่หัวของเมือง
แม่หยัว
หมายความว่า ผู้หญิงเป็นใหญ่ในราชธานีนั้นในเมืองนั้น
อืม
ใน รัฐนั้นนะฮะ ศรีสุดาจันทร์เขาเป็นเชื้อสายละโว
อืม
แต่เชื้อสายละโวถูกทำลายด้วย เชื้อสายสุพรรณ เชื้อสายสุพรรณเนี่ยทำลายเชื้อสายราชวงศ์ละโวองค์สุดท้ายที่ถูกฆ่าคือพระรามราชาเจ้านครอินทร์มาฆ่า แค้นฝังหุ่นเนี่ยมันอยู่ในใจ
โอ้นี่มันต
ของเชื้อสาย
กทอดกันมาหลายสมัยมากเลยนะ
เพราะนั้นศรีสุดาจันทร์เนี่ยเมื่อมาเป็นสนมโดยตำแหน่งอยู่ในพระชัยราชา
อ่า
ก็คิดจะ กู้คืนกูจะเอาศักดิ์ศรีกูคืนเขาผิดตรงไหนเขาไม่ผิดนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาจึงสมคบกับญาติเขาญาติเขาคือใครชื่อขุนวรวงศาชื่อก็รู้แล้วเป็นเชื้อพระวงศ์
อ่า วรวงศา
ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เขามีขุมกำลังอยู่เพราะเครือญาติเขาเนี่ยอยู่บ้านมหาโลก
อ่าลานตากฟ้า
บ้านมหาโลกเนี่ยอยู่อำเภอท่าเรือทุกวันนี้เป็นแหล่งผลิตเหล็กก็คือตีเหล็กทำมีดดาบขายเรามึง
อืม
ทำอาวุธไง ในเอกสาร สมัยโบราณเนี่ยเขาจะบอกว่าศรีสุดไอที่ถูกใส่ร้ายว่าขุนวรวงศาเนี่ยเป็นขุนชินราช คือเป็นพนักงานเฝ้าหอพระตามพระราชวงศาวดารบอกพนักงานเฝ้าหอพระเนี่ยคำว่าหอพระอันนี้คือหอปราสาทพระเทพบิดร ซึ่งเป็นบุรพมหากษัตริย์บรรพชนกษัตริย์บรรพชนเหมือนปราสาทพระเทพบุรีทุกวันนี้
อืม อืม
และเป็นที่รวบรวมสรรพตำราในด้านหนึ่งเนี่ยขุนชินราชหรือขุนวรวงศาเนี่ยเป็น professor ใหญ่อยู่ในราชสำนัก
อืม
คอยเล่าเรื่องพระราชพงศาวดารให้โอรสธิดากษัตริย์
อืม
มันครูสอนประวัติศาสตร์นี่แหละเขาทวงคืนอำนาจเขาแค่นั้น
อ่า ครับ
แต่เขาแพ้
อืม
เพราะคนที่วางแผนยึดอำนาจจากขุนวรวงศากับศรีสุดาจันทร์
คือคุณพิเรน
ชื่อขุนพิเรนทรเทพ เขาคือพ่อพระนเรศวร
ครับ
เขาเป็นเชื้อสายสุโขทัยแต่ถูกลดยศเขาเป็นเจ้าสุโขทัยแต่ถูกลดยศมาเมื่อพระชัยราชาของราชก็เอาให้มาอยู่ในกรุงศรีอยุธยาแล้วยศลดยศลงเป็นจากเจ้าเนี่ยเป็นขุนนางธรรมดาเป็นอธิบดีกรมตำรวจ
อ่า ครับ อืม
อยู่ในวัง อยู่กับพระชัยราชาคนสนิทขุนพิเรนทรเทพ
คุณพิเรน
ก็ยึดอำนาจจากศรีสุดาจันทร์กับวรวงศาธิราช
เอาไปให้
ถวายให้พระเทียนราชาพระเทียนราชาตอนนั้นบวชอยู่ พระเทียนราชาก็คือน้องชายพระชัยราชา
ครับ แต่คนละแม่ใช่ไหม
ก็ขึ้นมาเป็นพระมหาจักรพรรดิ
อ่า
พอพระมหาจักรพรรดิขึ้นของราชก็ทีนี้ก็ต้อง บำเหน็จความดีความชอบใช่ไหมให้ขุนพิเรนทรเทพขุนพิเรนทรเทพขอกลับไปอยู่สุโขทัยก็กลับไปอยู่ที่
ครับ อ่า
เมืองพิษณุโลก
สุโขทัย อ่า
และเพื่อเชื่อมโยงสัมพันธไมตรีเอาไว้ใช่ไหมให้เป็นลูกเป็นหลานกันต่อไปพระเทียนราชาก็เลยพระราชทานลูกสาวให้องค์หนึ่ง
ครับ ลูกสาว อืม
เพราะฉะนั้นแม่ของพระนเรศวรก็คือลูกสาวของพระมหาจักรพรรดิ
อืม
สรุปเครือญาติ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง